<laughs> เอาวันนี้ก็ถ้าแม่นวลก็ซื้ออันน่ะข้าวปุ้น แต่ก็ตีนไก่เนาะอ่ะขออนุญาตว่าตีนเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็คือประกอบก็คือมีแต่หมักเลนหมักนาว
โน
เอออ่าอ่าอ่ายิ้มแล้วยิ้มแล้วเป็นตาแซ่บแท้ว่าทางหน้าเอาจักสิถึกสิมือไผแหล้วมีแต่คนบ่เป็นซ้ำนี่
จะหน่อยได้
ไอ้กวักร่วมกะสิบ่เป็นคือกันได้กวักก็ได้
โน
แต่ว่าพอฟานเพิ่นเคยเฮ็ดกินอยู่
โน
อ่ามีมาซื้อไป
โน
เออฮะฮะยังกันวะกระซิบกันให้ยังวะเออ
เออ
เออ สองสาม เฮ้ย เอ้า เฮ้ยชุบสามเฮ้ย เอ้ยอีอ้า กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนนบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพอสนนวันนี้กะมาดิมาหัวน้ำนองสมโอน้องดอดเพิ่นคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะวันนี้ก็ซื้อ ของที่เพิ่นมักพ่อพี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าทางนอกเพิ่นสิอ่าเฮ็ดกินได้บ่หรือว่าจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วมื้อนี้ก็คือว่าแดดแดดแจ้นพ่อพี่น้องเอ้ยแดดร้อนแฮงมื้อนี้ อ่าเนาะหลังจากที่ว่าฝนบ่ตกก็ร้อนอบอ้าวพ่อพี่น้องเอ้ยบ่มีลมมีหยังสงัดอิงติ่งเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มากับอ่าทางน้องกวักเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็อยากมานำมาดินมาเที่ยวแบบตามเคยหั้นแหละเนาะแบบว่าหยุดการทำการเรียนแล้วก็เป็นมื้อพักผ่อนพ่อพี่น้องเอ้ยวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ได้อ่ามานำมื้อนี้ อ่ามื้อนี้ก็สิให้เพิ่นอันน่ะดิ้นเกมหรือว่ากระเป๋ายิงฉุบกับน้องๆเพิ่นอยู่เนาะ <laughs> อ่าจากผู้ใดสิได้อ่าเป็นแม่ครัวมื้อนี้เนาะโดย อาจังใดก็พุ่นละพี่น้องเอ้ยเข้าไปโอบไปลมไปลิ้นน้ำน้องเพิ่นเนาะโดยก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อเนาะ เบิ่งคลิปสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะโดย อาจังใดก็ ไปเลยพ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ โอ้ดอกดาวเรืองพี่พี่น้องเอ้ย อันเครือมักอึทางแม่ย่าน้องสมโอนี่ก็ยบไปแล้วเนาะ เออ โอ้เครือยานางตัวนี้ มันก็ต้นมักพริก อ่ะมากับน้องกวักเพิ่นมาเนี่ยอ่ะสบายดี เอ่อไปบ่ไปดินน้องบ่ อ่าเอาบ่ไปดินก็สิไป หาทางนอกสมโอกันเด้อซะเด้อเผารถเด้อ อ่าเผาดีๆเด้อ <laughs> เอาไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาทางนอกมันก่อนเนาะ อืม นะหลังจากที่ว่าสร้างเพิ่นเงียบสสงัดเพิ่นหยุดพักผ่อนบ่ได้มากะ เงียบพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
หือเอาไหม <laughs> อ่ะสวัสดีโดย โอ้สินแหงอย่างเด้นี่เนาะ เมียเฮ็ดคักแท้ ไทยนะคือนางคนละหม่องนะเจมันน่ะไม่ล่ะ เออสิ้นหมูบ่
โดย
อืมอ่ะสวัสดีล่ะ
สบายดี
โดย เป็นอะไรเนาะมัน ฮะ ฮะคือส่งเปียกแท้นี่ฮะ
หิวน้ำหดผักบางอย่าง
เฮ็ดน้ำหดผัก
โดย หิวหดได้นี่
โอ้เจ้าบ่ไปหิวมาหดนะอืม
โดย กับอาวกับน้องหลอด
เอ้า ก็บ่หดแต่เช้าละมันร้อนแดดนั่นคือพากันหด หึ
แล้วบ่เช้ามันอืมมันยังสุ่มอยู่
อืมเช้ายังชุ่มบัดยามร้อนแดดบัดไปหาหด
โดย
เอ้า มันก็ลวกอันนั้นแล้วลวกต้นไม้แล้วอะ อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้
ข้าวกินข้าวเช้าบ่ เช้า กินหมี่
กินมีเอ่อข้าวแลงเอ้ย
โดย
ข้าวเที่ยงเด้
ยัง
ยัง
โดย
เอ่อไผสหายทานไว้นี่
แม่ย่า
โอ้ มันก็ได้สามสอบบ่ล่ะ
โดย
โอ้เราเฮ็ดคักอะดีนี่
มันเบิดแต่เท่านี้แหละ
บ่เท่านี้เลย
โดย
เอ่อ อ๋อเรียนเทิง
โดย
มียาไว้ขายบ่หรือว่าไม่หลัง
ขาย
ขาย
โดย
เอ่อ อ่ะมีอะไรก็ขายพอได้แก้เนาะ
คำ คำคน หากคำเขาเห็นเขาอยากซื้อก็ขายให้
อืม แม่นอีตามผู้เพิ่นอันถามซื้อก็ขายให้เพิ่น
โดย
อืม ยังซักเสื้อซักแพรได้มานี่เนาะ
โดย
มื้ออื่นก็เข้าโรงเรียน
โดย
อืม เดี๋ยวสิทดทดสอบดูเรื่องการเรียนนี่ เดี๋ยวแม่นวลสิเป็นครูแล้วเจ้าสิเป็นลูกศิษย์อ่ารุ่นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คือสีผ้าน้องเพิ่น อ่าโอ้ยถามความรู้สึกก่อนบ่พาเว้าวะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่อีล่ะ ฮะ เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้บ่เว้าอีหยังเนาะเออ งงเฮ็ดถามงงๆแล้วว่าน้องส้มโอ อ่าแม่นวลซื้อของมาให้บัดนี้ แต่ว่าให้เจ้าเฮ็ดกินเอง เฮ็ดเป็นอยู่บ่ หืม กระเป๋ายิงซุบแด้สองพี่น้องไผสิไผชนะก็ออกถ้าไผแพ้ก็คือผู้นั้นลงมือเฮ็ดเลยแซ่บบ่แซ่บก็พากันกิน
โดย
เอาบ่เอาบ่
เอาเอา
<laughs> หรือว่าให้อันน่ะเอ้ยกวกส่วนร่วมนำ
โดย
<laughs> ไผแพ้แล้วอ่าชนะแล้วออกเลยบ่ต้องนั่งรอกิน
โดย
เออถ้าไผบ่ชนะแหละ จัดการเองทุกอย่าง
โดย
เอาบ่
เอา
<laughs> เอาวันนี้ก็ทางแม่นวลก็ซื้ออันน่ะข้าวปุ้น แต่ก็ตีนไก่เนาะอ่ะขออนุญาตว่าตีนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ
ซะน้อยเฮาแต่ตีนหั้นแหละ
บ่อ่าคือกันเนาะเออ
โดย โดย
แต่ก็ อ่าเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็คือประกอบก็คือมีแต่หมักเลนหมักนาว
โดย
เออ
เสร็จ
อ่าอ่าอ่ายิ้มแล้วยิ้มแล้วเป็นตาแซ่บแท้ว่าทางหน้าเอาจักสิถึกสิมือไผแหล้วมีแต่คนบ่เป็นซ้ำนี่
อืมหน่อยได้
ไอ้กวักร่วมกะสิบ่เป็นคือกันได้กวักก็ได้ แต่ว่าพอฟานเพิ่นเคยเฮ็ดกินอยู่
โดย โดย
อ่าให้เอ้ยกวักร่วมนำเนาะ
โดย
<laughs> ลิ้นเกมนำกันเนาะ
โดย
เออ เออเนาะเอา รอลุ้นไปพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนที่แรกก็ต้องจัดการเรื่องอ่าตีนไก่ก่อน
โดย
ล้างแล้วก็ตัดตีนเล็บมันออก แล้วก็ปาดกลางๆมันออกเช็ดเช็ดเช็ด
โดย
ต้มน้ำร้อนให้มันเดือด
เดือดแล้วก็เอา
โดย
อั่นตีนไก่ลง
ตีนไก่ลง
อ่าแต่ว่าใส่เครื่องหอมคือ หัวตะไคร้หรือว่าหัวจังไคร้เฮานี่แหละเนาะ
โดย
อ่าถิ่มลงให้มันหอมเกลือแป้งนัวถิ่มลงไป
โดย
ถิ่มลงไปแล้วก็หลังจากหั่นกามันเปื่อยเออสมมาพาควรนะเฮาเท้าขึ้นมา
โดย
ใส่เครื่องปรุง อ่าประกอบเครื่องปรุงแล้วก็ ข้าวปุ้นลงไปเอาตีนลงไปบาดนี้
โดยเฮ็ดกระปุ่นบ่
เฮ้ย เอาบ่ เริ่มบ่
โดย
ไปเริ่มจัดการ
ไม้พายโต
เอากระเป๋ายิงชุบก่อนแม่ <laughs> โอ้ยแต่ถือน้องหลอดนี่น้องชมพู่นั่น สิกินได้อยู่บ่ล่ะ ฮะ
ได้
ได้
โดย
แซ่บบ่แซ่บก็พากันกินได้
โดย
เค็มก็ต้องกินเผ็ดก็ต้องกินเออ
โดย ขนาดเฮ็ดเป็น
เป็นบ่ ปลาแดกได้มีบ่แม่นวลบ่ได้ซื้อมาปลาแดก ปลาแดกกระปุกปรุงนี่มีบ่
ปลาแดกแล้วก็
ปลาแดกปรุง เป็นกวด
แบบเป็นตุกน้ำฮะ
อ่า
มี
โอเคได้เรื่องแล้วซะนะแม่นวลซื้อแต่เครื่องอันมักเล่นมักนาวเนี่ยอาจสิบ่มีมาซื้อไป
โดย
เฮ้อฮะฮะมีหยังกันวะกระซิบกันให้หยังวะเฮ้อ เออ <laughs> ไอ้กวกเอ้ย ปาละแม่มาส่วนร่วมกับน้องนะกระเป๋ายิงชุบไว้เอามันชนะเด้อเจ้าจะได้นั่งกิน มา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  เอาสอบพี่น้องก่อนอ่าหนึ่งสองสาม เฮ้ย เอา <laughs> เฮ้ยชุบว้าวถึงส้มโอแล้ว
ยังเออกลัว
<laughs> มาน้องกวักเอ้ยกวักบาดนี่กระเป๋ายิงชุบก็น้องส้มโอ เอากระเป๋ายิงชุบไปไว้ไว้ให้มันชนะเด้อเจ้าเด้อ เอา ถ้าไผอันมาชนะแล้วก็เป็นแบบตัวช่วยน้องส้มโอนะเอาให้ช่วยกันซ้ำจึงสิแล้วเนาะ อืมมานั่งกินมันบ่คือ <laughs> แต่ว่าความมาประกอบหรือว่าปรุงนั่น ไผอันบ่อันชนะก็คือแบบจัดการ ตำหยวกปัวหยวกปัว
บ่แซ่บหรือบ่แซ่บก็อย่า
เอาไปเสียก็พากันกินแล้วเออเอาน้องกวัก ไอ้กวักเอากระเป๋ายิงซุปน้องสมโอ <laughs> หนึ่งสองสามเฮ้ย เอ้ยอี <laughs> ถือไอ้กวักเป็นคนตำโอ้ยตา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 ยเอามันเจ็บแสบเด้อกวักเด้อ <laughs> อ้าวเจ้าพี่น้องบนหัว
ไอ้กลัวคือแพ้
เอาเอามาเครื่องปรุงพวกเมนวลอยู่เขารถเด้อ อืม <laughs> จอยจอยไอ้กวักจอย <laughs> ไปเอาจุดเริ่มต้นคือ ดังไพ่ ไป
อืม
อ่าเมนูซื้อมาโลหนึ่งข้าวปุ้นกันถ้าหลายโลบัดยานชุมจองกินมาเบิดมันสิบูดเนาะอ่า
อืม อืม
ไปละไปล้างไพ่
ตั้งไพ่
ให้ไอ้กวักอันไปน้ำลัง ตอนนี้ยังกระติ้วอันมัดผมเพิ่นขาดไปพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมถ้าว่าทางน้องเพิ่นอยากกินตำเพิ่นว่าก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ด กินมื้อนี้
แม่ดังอยู่ไส
ตามมันจะตาม
ตู้เฮ็ดหยังไม่ตู้เฮ็ดหยังเด้
เบิ่งอันนั้นเดียว
หืม
สบายดี
โดยไผเหี่ยว
อันนี้อันนี้โก้ปีกเป็นยาโก้หมดเลย
โอ้สิสันบ่
คันคันฝนตกในแน่นั่นแหละเฮาไปเบิ่งมันื
อ มอืมอืมอืม
เหี่ยวแห้งกระแดงเขาจะเป็นเป็นเพียง
อืม
ดัง
เอาล้างนี่ละล้างไผ่
น้อยนะ
ดังต้องดังอยู่นี่
เอาหัวจังไข่เอาไปเห็นยังอันนี้
เอาคนไข้ว่าสิทอนว่านนี่แล้วบ่มีกระซ้ำล้าง
โอ
พาทุกคนซัก้ผ้า
อืมอืมอืม
ดังอยู่ใช้ว่ามันจังหอดไหน
อ้าว
ล้างอันไผ่ต้มอันตีนไก่ น้องสมโอแหละไปดังไผ่
เนาะแม่กวาง
ไปละ ให้ให้แม่ย่าดิ้นเกมนำบ่ <laughs> เอาลองมึงดู จุไผ่มึงดูหาติดอยู่บ่
นี่นี่นี่ไข่นี่บอกโมนี่รอด
รถมาดังอยู่เตาพี่
อ่า ตอนนี้กำลังเริ่ม จุไฟพี่น้องเอ้ย อ่าจุจุจุอีละ
นี่แหละพอแต่เรียกยังพอแต่บอกบอกนะเอานะตอนที่ว่าดังคักนะ
อืม
ม่วนก่อนเลย
เอาตัวเอานี่บ่ละจุ อืม เอาจุจุ ไฟติดค่อยข้างน้ำ ข้างหม้อ ป้าน้องเลาะน้องสมโอบ่สำเร็จแล้วให้เอามาจุให้แล้วบาทนี่เอาเอาเอา รุ่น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 
เป็นอย่างวะเดี๋ยวนี้คือว่าดังไฟบ่อยากติดปานใด
เป็นหยังวะ เอาคือเป็นจังสัตว์บัดนี้เนาะ
ตะกี้คือว่าติดไว้
มันเป็นหยังสะละ
ดังบ่ แต่ว่าต่อกับตัวนี้
เอา
อะเด็ก หยาด
อืมจะได้กินง่ายอยู่บ่อีละเอ้ย กำลังควันกรุกุโกะอันนี้ ไปจุดเริ่มต้นคือต้องเอาอันน่ะ ตีนไก่ไปล้างแล้วก็หั่น ว่าสิให้ผู้ชนะนั่นนั่งกินพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอาคือสิบ่ได้กินง่ายเอาซอยกัน ไป
แกะก่อน
แต่ว่าคนปรุงนี่คืออันน่ะเอื้อยกวัก <laughs>
ผู้ซอยก็คือ
เอามีดมาล่ะ
เงียบเงียบ
อืม
เงียบ
อ้าว
เอาล่างแหละ
เออ
เอาหั่นก่อนนะเสียงสอนนะ
เจ้าสิหั่นบ่ไผสิหั่นเอา
น้อย
สิให้เอื้อยหั่นหรือชุมเจ้าสิหั่น
น้อย
เฮ็ดเป็นบ่เอาเป็นก็เฮ็ดซะเอา
ไม่ปาดตีนเองมันเหมือนบอก
อ่าอ่า เอาเล็บเอาเล็บมันออก
เอาเล็บออก
เล็บแป๊ดเล็บแป๊ดเป็นบ่เอาเล็บเอาเล็บน้อยๆมันออกบอกด้วยนะบอกบอกน้องดูนางกวัก เอาเล็บออก
นี่ปาดออกเลย
เออแม่น เออ ใช่
น่ะ
อ่าโอเค เอาออกเออชุมเจ้ากินก็สิได้สำบาย
โอ๊ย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 พันไปทาง
โอ้ย เข้าอีบ่ล่ะเอ้ย มีเจ้าเข้าอีบ่
เขา
อืม
เอานี่ เอาละเอาละเอ็มกว่า
ไอ้กวัก วางมีดปาดมือกันเด้อ ปาดกลางบัด
พระยังบ่ทันเหลือเบิด
อ่า พันปอกก็ได้ ระวังระวัง อ่าเออจังซั่นล่ะ
นี่
อืม
เบิ่ง
อ่านางสุวนางเวิงอ่ะอ่า ปัดครึ่งนี่ปัดกลางมันตัดเล็บออกเร็วอ่ะ อืม ตำให้เบิดโลดแล้วก็แบ่งเอาเจ้ากินน้ำกับแม่ย่า
อืม
ลองเบิ่งอยู่ซื้อเขากับอันเฮาเฮ็ดเองนี่มันสิแบบใดรสชาติแตกต่างกันบ่ ปาดปาดแล้วบ่อีละขาน่ะขากลางน่ะ ปาดช่วยเออ เพื่อให้มันสุกเด้เออมันก็สิเปล่งแสงดอกเออ เออ เข้าอยู่บ่ล่ะมิ ระวังพลิกใส่มือเด้อ
อืมบ่เข้า
บ่เข้าให้สมโอจัดการนี่ล่ะไปหาแนวขีดไป อืมหาแนวขีดมา
เดี๋ยวมา มา นี่
โอ้ยแต่มีดบ่เข้า
บ่ยากเอาโคกขีดเอา
สามสิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ น้องไก่สามสิบพัน
เด้อ อืม
ระวังถือมือกันเด้อ
เอ้ย
บ่เข้าบ่ เอา
บินไก่มานี่เดี๋ยวจะพันให้นี่ มือไก่โคตรอ่อนเลย มาจะซอย นะ
ขี้โคกเสียวๆ อืมไอ้กวักจักสุได้มีดบ่เข้าเราขีดปากโคกแล้วเรา <laughs> เอาจัดไปปากโคกกันนะสิเหียนมื้อนี้แหละ
นี่ไง มันถึงมือกวักไร
อืม
นี่ ของแท้แล้ววะ
ของแท้ของแท้แน่นอน
นี่ เอ้า
เอียงมาลังกรอกกรอกนั่นล่ะ เอียงกรอกบีอยู่ใส่
บี ในใด
โอ้ไผเอาเข้า มันมา
สื่อ สื่ออันเขา
โอ
มันก็เป็นนะ
้ ปะนะแม่กลางนะไอ้กลัวก็ลืมตลอด
เงียบเงียบ
อืมกลัวสิได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สิได้เห็นเพิ่นตำอยู่บ่น้อ
อุ้ย นี่แน่
เฮ็ดสะอาดเด้อเก็บสะอาดเด้อเฮ็ดแล้วเก็บสะอาด
อืมปีน
อืม
เก็บใส่ถุงยางเด้อโอ้แล้วมาหน่อยจะกิน
อืมเก็บใส่ถุงยางละ เศษมัน
ตัว
<laughs> ระวังพันมือก็เด้อดุนอยู่ได้นี่ เฮ็ดก่อนเฮ็ดแล้วก่อนก็ได้ได้ เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วก็เอาเขียงไปล้างมีดไปล้างเด้อ
อืม
นี่ละเฮ็ดของกินบ่แม่นของง่ายๆเพื่อสิได้กิน
เงี้ย
แม่นบ่
แมน
เออสมมุติว่าแม่น
เงี้ยวเงี้ยว
นี่แหละแม่ย่าเราเฮ็ดให้ซุมเจ้ากินก็เพื่อสิได้กิน
ไว้
อืม เฮ็ดแล้วว่าง่ายบ่ง่ายอิหยังก็ได้
แล้ว ตัวหญ้าจมบ่หญ้าหายมันแม่นไหมเนาะ
แม่น
จมให้เฮ็ดก็แบบนี้แหละเฮ็ดเอง
อืมเฮ็ดลองเบิ่ง บัดหน้าก็สิได้พากันเฮ็ดกิน
นั่นแหละ เอาเฮ็ดใส่หยังบ่ใส่หม้อบ่หรือใส่หยัง
ใส่หม้อแล้วก็ใส่ของกิน
ใส่หม้อใส่ของกินใส่หม้อมัน
ไปล้างหม้อ
ใช่ละหมอตั้งแม่ละ
ใช้โอจ้ะ โอ้
หม้อใหญ่หรือหม้อน้อยหม้อน้อย
เอาหม้อน้อยก็ได้
ไปเฮ็ดหยังคือเปียก
เราไปล้างอันนั้นเด้ล้างโล่ล้างหยัง
อืม
ไปล้างน้ำไม้โล่ได้
อ๋อ
เออ
ล้อก็หัก
โล่หัก
ล้อบ่อนนั้นบ่อนนั้น มันเป็นคานออกมาจากสิ่งเนาะทางหน้า
โอ
มันหักแล้วบ่อน้นั้นดัก
อันสร้างสุกอันนี้บ่ปูนนี่บ่
เออ
โอ้โอ้ แล้วยังเจาะเนาะ
ก็ส่งเปียกไปหยิบน่ะพักเลย
เออไม่ร่างไป บ่มีส่งเปลี่ยนบ่
<laughs>
เขาบ่บ่
เบิด
โอ้
หอม
ยังหลายอันเลยดินี่เนาะ
เขาเขาบ่หอมให้ เขาบ่ฮู้เมียนฮู้แตะนงแต่ถือน่ะ
อืม อืม
ตุ่มซอยยังมันคือกันมาสะ ปงโลดได้เอาแต่สิปงเด้อจุเพิ่น
อืมไม่ยากแหละแนะนำลูกหลานยังบ่เรียนรู้ยังบ่ฉลาดปานใด แนะนำเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ฉลาดเองรู้เองดอกหยังก็ได้ อืมบาดเล็บเหาะ
จักหน่อยเราปาดเล็บเองซะ
โอ้
อืมแน่
เออ
ข้างหม้อเนาะไม่น้อย
เลยข้างหม้ออีกละ ไปติดแล้วบ่ โอ้ยใส่น้ำลายหลายใส่เอาออกอีก ออกอีกนิดนึง
อ๋อน้ำมันใส่นี่
ก็ไปล้างชุมเจ้าก็ไปล้างนี่พี่น้องเรียบร้อยบัด
ใช้ถ่านอันไผ่ถ่านอันนั้นถ่านในกระสอบมันคือบ่เอามาใส่บัดนี้
พากันนั่นนั่นเลยเรียบร้อยเอายังเดือนเดียวอ่าไปล้างบัดนี้ละ กวักล่างล่างซาวซาวจักสองสามน้ำลูบลูบในงามเพาะงามคา เอาไปพี่น้องเอ้ย คนใดคือสิได้กินนานาคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยรุ่นคลิปต่อไป มื้อนี้สีมือน้องกวักมื้อนี้ทางน้องๆเพิ่นสิชมว่าจังไดแซ่บหรือบ่แซ่บก็รุ่นน้ำกันอ้าวล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอามานั่งพี่ละ เอาจังไดเฮานั่งรอ <laughs> เอารอรุ่นคลิปต่อไปพี่พี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็ข้างน้ำไว้แล้วนี่เพื่อสิได้กินละเอ้ย กำลังเป็นอ่ากำลังเป็นพองๆเฮ้ยเอียงว่าของดีหล่นเลยได้นี่เอาขึ้นไหมน้องสมโบ
ไหน
นี่ดำๆนี่ <laughs> เอ้ยเหีกมานให้เดี๋ยวนี่ เออมันเท้าขึ้นเออของแถมของแถมอืม เอ้ยคักคักคักเออเอาอุ้ยสะอาดสะอ้างได้หมอเราให้พี่น้องเอ้ยขาวจั๊วเนาะ เอาจังใดก็คลิปนี้พี่น้องทางสนวนกาสิได้ขอจบคลิปก่อนเพราะว่ายาวเกินเนี่ยเนาะรอรุ่นคลิปต่อไปสีมือน้องกวัก น้องสมโอน้องหลอดอ่าเป็นคนตัวช่วย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี เอฟ ซี ละ โดย